วันนี้เราพามาขยายพันธุ์แววมยุราพันธุ์เลื้อยกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นแววมยุราเลื้อยสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ เรามีสีเดียวเองเป็นสีม่วงอ่อนนะทุกคน วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่ตัดกิ่งปักชำเท่านั้นเองไปเดี๋ยวเลือกกิ่งก่อน เอาละค่ะ เราก็ตัดเอามาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตรงโคนเนี่ย เราก็ริดใบออกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกเราก็ตัดทิ้งออกให้หมดนะคะ เพื่อลดการใช้พลังงานของต้นไม้ แล้วก็เราก็จะเอาตรงเนี่ยค่ะ ตรงข้อในตรงเนี้ยปักลงดินนะคะ อย่างน้อย1ข้อนะคะ ทุกคน 1-2 ข้อค่ะ เอาปักลงดินไปนะคะ วัสดุปลูกเราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำแล้วผสมกับมูลไส้เดือนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาปักรวมกับ แวววิเชียรเลยนะคะ ทุกคน เอามาเลี้ยง เราจะไม่ปักทีละกิ่งนะคะ เราจะรวบปักเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราส่วนตรงเนี้ย ส่วนช่วงนี้นะคะ ที่เอาลงดินนะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอเรา ปักชำเสร็จใช่ไหมคะ เราก็กดวัสดุปลูกให้แน่นๆ เพื่อที่เวลารดน้ำนะคะ เขาจะได้ไม่ขยับโยกไปมานะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วรดน้ำได้เลยค่ะ